ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากี่ทุ่มกันละ ตีหนึ่งยี่สิบเอ็ดเนาะ
เราตีหนึ่งกว่า
เออ อันนี้รายงานตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
ชื่อนิดค่ะวลินทร์วิไลนาถค่ะ
ที่ ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่นิดนะคะ วันนี้เราเรียนออนไลน์กันนะ สักลายมือเลี้ยงลูกอ่อนไปด้วยนะคะ ถึงตีหนึ่งกว่า เรียนเป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะ
สนุก
ได้ความรู้เยอะเลย
อืม
ได้เข้าใจ เส้นลายมือของเราอะค่ะ
อืม
ของเราก่อนเนาะเนี่ยก่อนที่จะไปดูให้คนอื่น ได้เข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็ความหมายของเส้นชัดเจนดีค่ะ
<laughs>
อาจารย์อธิบายได้เข้าใจดีมากเลยเห็นภาพชัด
อืม เรียนหนึ่งวันนี้มั่นใจยังคะ
ก็มั่นใจค่ะอาจารย์ มั่นใจว่าเรา ไอ้นี่อะไรอ่ะ ดูเป็นแล้วอ่ะ อย่างน้อยมันก็เป็นแนวทางให้เราเลยว่า เราจะไปต่อยอดหรือศึกษาต่อนี้มันก็ง่ายอะค่ะอาจารย์
อืม เนินนี่เป๊ะแล้วนะ ใช่ไหมคะ
เนินเป๊ะมากค่ะ
<laughs> นะคะ พอเรารู้เลยว่าตอนนี้เรามีเนินที่เป๊ะแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าถ้าเราโยนอะไรเข้าไปคืออะไรใช่ไหมวาสนาเข้าไปเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
นะคะ สัญลักษณ์เข้าไปเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากร้านเลยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดใครอยากไปสักนะคะ ร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ ร้านอยู่ที่ อำเภอบ้านโพค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
พี่นิดเป็นช่างสักคิ้วนะคะ ที่สักสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นระดับอาจารย์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็มาเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะสักให้ลูกค้า ลูกค้าเรียกร้องมานานมากเลยนะคะ อยากให้พี่นิดสักให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ลูกค้าเรียกร้องมานานแล้ว
อันนี้ต้องสักให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้แบบเสริมให้ลูกค้า
ค่ะ เมื่อก่อนนี่มีลูกค้าทักมายังไม่กล้าเลยค่ะ พอเรียนกับอาจารย์เอแล้วมั่นใจเลยค่ะ ว่าต้องลงมือแล้วค่ะ
ต้องลงได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหม มีลูกเล็กก็เรียนได้นะคะ นี่โอ้ลูกไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ ตีหนึ่งกว่า
ค่ะ
<laughs> ได้ขอบคุณพี่นิดมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์เอเช่นกันค่ะ
ค่ะ